สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการม.เกริกพบศิษย์เก่าค่ะค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้รายการม.เกริกพบศิษย์เก่าค่ะเราได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.อรุณขยันหาค่ะซึ่งท่านเป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยเกริกเราและตอนนี้ท่านก็อยู่กับเราที่นี่ตอนนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะบุ๋มขออนุญาตเรียกอาจารย์กุ้งแล้วกันนะคะค่ะอยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำตัวให้น้องๆและคุณผู้ชมได้ทราบกันหน่อยค่ะ
ได้ครับ ครับเบื้องต้นนะครับก็ชื่ออรุณขยันหานะครับก็ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชารัฐศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครครับ
ค่ะค่ะอาจารย์คะอาจารย์จบที่มหาวิทยาลัยเกริกของเราเนี่ยค่ะอาจารย์จบสาขาวิชาอะไรอะคะ
ครับเบื้องต้นนะฮะก็จบ ปริญญาตรีนะครับสาขาวิชารัฐศาสตร์จากคณะศิลปศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกริก
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับแล้วก็ปริญญาตรีอีกใบหนึ่งนะครับที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
โอ้
นะครับแล้วก็ไปศึกษาต่อนะครับระดับปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็กลับมาที่มหาวิทยาลัยเกริกอีกนะครับศึกษาต่อที่หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตครับ
ค่ะ อ๋อค่ะอาจารย์คะอาจารย์ช่วยเล่าวิธีในการบริหารเวลาให้หน่อยได้ไหมคะว่าอาจารย์ทั้งทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยค่ะอาจารย์มีวิธีการยังไงคะ
ครับการจัดสรรเวลานะฮะหลักสูตรของมหาวิทยาลัยเกริกเนี่ยถือว่าเป็นหลักสูตรที่น่าจะรองรับสำหรับผู้ทำงานนะครับหรือคนที่ทำงานอยู่แล้วนะครับตรงที่ว่าเราเป็นการเรียนการสอนใน
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ภาคเสาร์อาทิตย์นะครับจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเราก็สามารถทำงานได้ตามปกติได้เลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับมันก็ตรงนี้เราก็จะสามารถจัดสรรเวลาได้นะครับเสาร์อาทิตย์เนื่องจากว่า พนักงานราชการหรือราชการเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะหยุดเสาร์อาทิตย์อยู่แล้วนะครับก็จะจัดสรรเวลาตรงนี้ได้ดี
อ๋อก็เลย
ครับหลักสูตรของมหาวิทยาลัยเกริกก็ตอบโจทย์
อ๋อค่ะ ตอบโจทย์ในการศึกษาของเรา
นะครับ ใช่ครับ
ค่ะอาจารย์คะแล้วอาจารย์เรียนของสาขาวิชาอะไรคะของปอเอกอะค่ะ
ของปริญญาเอกนะครับชื่อหลักสูตรเป็นรัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตนะครับสาขารัฐประศาสนศาสตร์
ค่ะ ค่ะแล้วทำไมอาจารย์ถึงเลือกมาเรียนของสาขาวิชานี้อะคะ
นะครับ ตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าปริญญาตรีและปริญญาโทเนี่ยจะศึกษาทางด้านรัฐศาสตร์นะครับแล้วก็พอปริญญาเอกก็รัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยซึ่งมองว่ามันก็เป็นศาสตร์ที่เกี่ยวข้องและสัมพันธ์กันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ใกล้สถานที่ทำงานนะครับและมหาวิทยาลัยเกริกรู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ที่สังคมเขาขนานนามนะครับว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่น่าจะเป็นมหาวิทยาลัยที่อบอุ่น
ค่ะ เล็กๆแต่อบอุ่น
คณาจารย์ใช่คณาจารย์ให้ความดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีตรงนี้นะครับเป็นรู้สึกว่าเป็นปากต่อปากนะครับที่สังคมเล่าต่อกันมาแล้วก็พี่ๆน้องๆบอกต่อกันมาก็เลยมองว่าไม่ควรจะไปศึกษาที่ไหนก็เลยกลับมาเรียนที่มหาวิทยาลัยเกริกของเรา
ค่ะ ค่ะอืมแล้วบรรยากาศในการเรียนการสอนเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ในช่วงที่เราเป็นนักศึกษาอะค่ะ
ครับ บรรยากาศนะครับในการเรียนการสอนเนี่ยนะครับรู้สึกว่า คณาจารย์ใกล้ชิดนะครับดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็คลาสเรียนของเราเนี่ยค่อนข้างไม่ใหญ่มากนะครับเวลาตรงการเรียนการสอนเนี่ยคณาจารย์สามารถสอบถามได้เลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อมีปัญหาอะไรก็
นะครับแล้วก็ ใช่ฮะคณาจารย์เวลาสอนเนี่ยคณาจารย์ท่านก็จะบอกว่ามีคำถามอะไรไหมหรือไม่ก็เรียกถามเป็นรายบุคคลได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้จะต่างจาก
ถามได้ทันที อ๋อ
classroom ที่มีขนาดใหญ่
ค่ะ
อาจารย์จะเรียกไม่ทั่วถึงนะครับเนื่องด้วยเวลาที่จำกัด
อืม ค่ะ
นะครับคณาจารย์ก็จะแบบว่าเวลาใกล้หมดแล้วถามบางประเด็นบ้างหรือว่าถามเป็นรายบุคคลบ้าง
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะแบบสุ่มถามถ้าเป็น classroom ขนาดใหญ่แต่ข้อดีของเราคือเป็น
อ๋อค่ะ
classroom ขนาดเล็กอาจารย์จะถามได้เกือบทุกท่านเลย
อืม ค่ะทั่วถึง
นะครับใช่ครับซึ่งตรงนี้เป็นถือว่าเป็นข้อดี
ข้อดีของการเรียนค่ะ
นะครับใช่ใช่ครับ
อ๋อค่ะแล้วเรียนยากไหมคะอาจารย์
เรียนยากไหมนะครับทุกที่ตอบได้เลยว่ายากนะครับทุกหลักสูตรค่อนข้างยากเพียงแต่ว่าเราจะมีความขยันหรือเปล่าเราอดทนกับตรงนี้ไหมนะครับ
ค่ะ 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 อืมค่ะ
ถ้าเราขยันและอดทนตรงนี้นะครับเชื่อว่าทุกท่านสามารถทำได้นะครับแล้วก็
อ๋อค่ะ
มันก็จะแบบทำให้สำเร็จได้นะครับขยันอดทนตรงนี้สำเร็จแน่นอน
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะค่ะแล้วอาจารย์คะแล้วสิ่งที่ประทับใจในการที่มาเรียนที่มหาลัยเกิดของเราเนี่ยค่ะอาจารย์ มีอะไรประทับใจบ้าง
สิ่งที่ประทับใจเลยนะฮะเนื่อง
ค่ะ
ด้วย สถานที่เนาะนะครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่อนข้างที่จะทั่วถึง
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะกระทัดรัดนะครับคณาจารย์ดูแลทั่วถึงเลยคือเป็นสิ่งแรกที่ประทับใจ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็รุ่นพี่รุ่นน้อง
ค่ะ
สายสัมพันธ์ตรงนี้นะครับทุกรุ่นเขาจะมีรุ่นพี่ดูแลน้องๆด้วยนะครับ
ค่ะ
มีการให้คำปรึกษาและอีกอย่างหนึ่งคือระบบ การดูแลของเจ้าหน้าที่ครับที่นอกเหนือจากคณาจารย์
อ๋อ
นะครับเจ้าหน้าที่ก็จะดูแลค่อนข้างแบบ เหมือนพี่ดูแลน้องมากกว่าที่จะเป็นในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่กับนักศึกษา
อืม ค่ะ
นะครับส่วนใหญ่เป็นแบบ
อืม
พี่เขาจะบอกว่ามีอะไรให้ช่วยเหลือไหมอย่างเงี้ยนะครับลักษณะอย่างนี้มากกว่า
อย่างนักศึกษาที่มีปัญหาเรื่องการลงทะเบียนอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ฮะ
อืมค่ะ
ก็จะดูแลกันเหมือนพี่น้องมากกว่าครับ
ค่ะ อ๋อแล้วประทับใจตั้งแต่แรกเข้ามาเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับตั้งแต่เข้ามาพี่เขาจะดูแลนะครับตั้งแต่ระบบลงทะเบียนนะครับระบบการศึกษาในชั้นเรียนพี่เขาจะดูแล
ค่ะ มีการแนะนำค่ะ
แม้กระทั่งใช่ครับมีการแนะนำการระบบการเรียนว่าจะลงวิชานี้หรือลงตัวนี้เป็นวิชาเลือกเสรีไหมวิชาไหนไหมลักษณะอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะครับแม้กระทั่งร้านอาหาร
ค่ะ
นะครับช่วงพักเที่ยงพี่เขาจะแนะนำ
อ๋อ
นะครับว่าร้านไหนอร่อยหรือซื้อข้าวตรงไหนอย่างเงี้ยนะครับดูแลค่อนข้างดีค่อนข้างอบอุ่นตรงนี้จะเป็นสิ่งที่น่าประทับใจ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ
นะครับ
แล้วจะมีอาจารย์คะเท่าที่ทราบคืออาจารย์จะมีห้องห้องนึงที่อาจารย์ชอบไปที่สุดอะค่ะ
เป็นที่ประจำนะครับแล้วก็เป็นที่ที่
ค่ะ
นัดรวมตัวกันด้วยนะครับกับรุ่นพี่แล้วก็รุ่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือส่วนใหญ่จะเป็นห้องสมุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งห้องสมุดของเราเนี่ยถือว่าน่าจะดีที่สุด
ค่ะ
นะครับในละแวกนี้ด้วยนะครับเป็นห้องสมุดที่ทันสมัยนะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกหนังสือค่อนข้างใหม่
ค่ะ อ๋อ
นะครับบางที่นะครับเราไปค้นหนังสือเนี่ยอาจจะไม่ทันสมัยบ้างหรืออะไรบ้างแต่ที่ของเรามีนะครับแล้วก็มีวารสารต่างประเทศซึ่งตรงนี้ตอบโจทย์
ค่ะอาจารย์ ค่ะ ค่ะ
ในระดับหลักสูตรปริญญาเอกค่อนข้างมากนะครับเช่นของเราเนี่ยมีหนังสือโทษทีฮะเป็นวารสาร
อ๋อ ค่ะ ค่ะอาจารย์
ชื่อว่าพาซึ่งหลายๆที่ไม่มีไม่รับนะครับพานี่คือ
ค่ะ
Public Administration Review
ค่ะ
นะครับวารสารตรงนี้ค่อนข้างดีทันสมัยใช่ครับเหมาะสำหรับหลักสูตร
อ๋อเหมาะสำหรับ นักศึกษา
รัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตรวมถึงหลักสูตรปริญญาเอก
อ๋อ สาขาอื่นด้วย
ใช่ครับที่มีศาสตร์สัมพันธ์กัน
อ๋อค่ะมีครบ
ครับ ใช่ครับมีบทความใหม่ๆ
ค่ะ
นะครับมีออกมาใหม่ๆค่อนข้างเยอะ
อ๋อ
นะครับแล้วมหาวิทยาลัยของเรารับ
ค่ะ
เป็นรายไตรมาสนะครับ
อ๋อค่ะอาจารย์
ครับก็มีเล่มใหม่ๆทุกฉบับเลย
ค่ะก็คือนักศึกษาท่านไหนที่แบบว่า ไม่ ไม่เขาเรียกว่าอะไรล่ะก็คือสามารถมาค้นคว้าหาที่นี่ได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
ตรงนี้นักศึกษาที่อื่นก็สามารถมาสืบค้นได้
มา อ๋อค่ะอาจารย์ค่ะ
นะครับ ซึ่งคาดว่าเจ้าหน้าที่ของเราน่าจะอำนวยความสะดวกนะครับเป็นกัลยาณมิตรทุกท่านเลยแม้กระทั่ง
ค่ะ อ๋อใครก็ได้เข้ามา
ใช่ครับแต่ว่าตรงนี้อาจจะต้องศึกษาเงื่อนไขของมหาวิทยาลัย
ค่ะ ค่ะ อืม
ว่ามีค่าธรรมเนียมสำหรับนักศึกษา
ภายนอก
ภายนอกหรือเปล่า
ค่ะแต่ถ้าเป็นนักศึกษาของมหาลัยเกริกเราก็ฟรี
นะครับ ก็ฟรีนะครับสามารถเข้าสืบค้นได้เลยนะครับแม้กระทั่งเดินเข้าไปก้าวแรกเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับดีมาก
อ๋อค่ะ ค่ะอืม อ๋อคือมีอะไรก็ปรึกษาพี่เขาได้
นะครับ ใช่ครับ
อ๋อก็คือนี่คือการบริการที่อบอุ่นของห้องสมุดใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ ใช่นี่คือห้องพิเศษที่นักศึกษาปริญญาเอก
ค่ะ
นะครับของที่ผมเรียนเนี่ยนะครับรุ่นที่6นะครับค่อนข้างประทับใจแล้วก็เป็นห้อง
ค่ะ
special เลยนะครับสำหรับกลุ่มพวกเราครับ
อ๋อเอาไว้ค้นคว้าต่างๆเนาะอาจารย์เนาะอ๋อค่ะค่ะแล้วก็ยังมีอีกสถานที่หนึ่งซึ่งอาจารย์เลิกงานปุ๊บอาจารย์ต้องขึ้นไปทันทีเลย
ใช่ฮะใช่ ตรงนี้นะครับก็
ค่ะ
เมื่อก่อนนะครับก็
ค่ะอาจารย์
ค่อนข้างใช้บริการค่อนข้างบ่อยนะครับนั่นก็คือโรงยิมของเรานะครับหลังจากเลิกงานนะครับส่วนใหญ่จะเหมือนเวลานัดเจอกันเลยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะอาจารย์
เลิกงานปุ๊บต้องขึ้นไปเจอกันนะครับสนามกีฬาอเนกประสงค์ของเรามี
ค่ะ
มีอุปกรณ์เนาะให้เล่นนะครับให้เล่นกีฬาหลายประเภทมากนะครับโดยเฉพาะส่วนตัวผมเนี่ยค่อนข้างชอบกีฬาแบดมินตัน
ค่ะ อืม
นะครับก็จะไปเจอพบปะเพื่อนๆนะครับทำ
ค่ะซึ่งน้องๆก็สามารถ
ใช่ครับ
ไปใช้บริการได้
น้องๆก็สามารถไปร่วมกันได้ไปสนุกร่วมกันได้นะครับ
ค่ะเลิกเรียนก็ขึ้นไปได้เลย
ใช่ครับใช่ครับมันก็ทำให้พบเพื่อนใหม่ๆได้เลยนะครับอย่างล่าสุดก็พบเพื่อนนักศึกษาใหม่เนาะที่เป็นนักศึกษาปริญญาเอกด้วยกันแต่ว่าคนละหลักสูตรนะครับเป็นนักศึกษาจีนนะครับก็ทำให้เจอ
อ๋อ ค่ะ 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 อืม อ๋อ
มิตรภาพดีๆนะครับได้ไปตีแบดมินตันด้วยกัน
ค่ะ ค่ะซึ่งข้างบนนี้ก็จะมีทั้งลู่วิ่งทั้งสนามบาสมีหลายอย่าง
นะครับ ใช่ใช่ครับอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
รู้สึกว่ามีลู่วิ่งเนาะนะครับมีที่ยกเวท
ค่ะใช่ค่ะอาจารย์ ใช่
นะครับแล้วก็มีอีกอื่นๆอีกนะรู้สึกมี
ค่ะ
table tennis หรือว่าปิงปอง
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับสามารถเล่นตรงนั้นได้
ใครใครถนัดกีฬาด้านไหนก็ไปใช้บริการด้านนั้นได้
ครับครับ
ค่ะอืมค่ะอาจารย์คะในระหว่างที่เรียนนะคะอาจารย์ อาจารย์ทำงานแล้วก็เรียนเนี่ยอาจารย์ได้นำความรู้ที่ได้รับจากมหาวิทยาลัยเกิดของเรานะคะไปปรับใช้ในการทำงานของอาจารย์ยังไงบ้างอะคะ
ค่อนข้างเยอะเลยนะครับขอตอบตรงนี้ว่าหลักสูตรที่มาเรียนเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเป็นหลักสูตร
ค่ะ ค่ะ
ที่เรียกว่ารัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตเนี่ยนะฮะเป็นการบริหารจัดการภาครัฐนะครับซึ่งมันตอบโจทย์เบื้องต้นนะครับเอาไปใช้ในบริบทของงานนะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชารัฐศาสตร์แน่นอนว่าเรียนวิชาไหนสามารถเอาไปปรับใช้วิชานั้นๆได้เลยเช่นนะครับการบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่อย่างเงี้ยซึ่งหลักสูตรที่ผมสอนอยู่เนี่ยมันก็มีวิชาเหล่านี้อยู่ด้วย
ค่ะ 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 ค่ะอาจารย์ ค่ะอาจารย์
เราก็เอาเทคนิคที่คณาจารย์เนี่ยได้พร่ำสอนพวกเราเนี่ยนะครับเอาไปปรับใช้ได้เลยนะครับปรับสอนกับนักศึกษาระดับปริญญาตรีปริญญาโทได้เลย
ค่ะ อ๋อที่อาจารย์สอนอยู่ณปัจจุบันนี้ค่ะ
ใช่ครับ ครับแล้วก็ทีนี้นะครับนอกจากวิชาเรียนเนี่ยที่เราเอาไปปรับใช้แล้วกับนักศึกษาของเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยังมีบริบทของงานเนื่องด้วยผมทำงานที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครซึ่งอาจจะเรียกว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ดูแลพื้นที่นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครที่ผมสอนอยู่เนี่ยนะครับก็จะดูแลพื้นที่กรุงเทพตอนเหนือ
อ๋อ ค่ะอาจารย์
ดูแลพื้นที่จังหวัดนนทบุรี
ค่ะ
นะครับดูแลพื้นที่จังหวัดนครนายก
ค่ะ
รวมถึงจังหวัดลพบุรีบางส่วนนะครับซึ่งตรงนี้เราเรียกว่าอาจจะเป็นมหาวิทยาลัยท้องถิ่นหรือเป็น
ค่ะ อืม
เป็น local university
ค่ะ
นะครับการเรียนการบริหารจัดการเทคนิคภาครัฐหรือเครือข่ายหรือการปกครองท้องถิ่นเนี่ย
ค่ะ
ที่ได้เรียนในหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็ไปปรับใช้นะครับกับพื้นที่กับชุมชนนะครับเนื่องจากว่าเราจะต้องไปพัฒนาเขาหรือไปให้ความรู้กับเขาตรงนี้นะครับใช่ครับใช่
อ๋อ อ๋อ ค่ะ อ๋อกับชาวบ้านเหรอคะอาจารย์อ๋อเป็นงานวิจัยด้วยหรือเปล่าคะ
เป็นงานวิจัยด้วยนะครับเป็นโครงการบริการด้วยนะครับตรงนี้เราก็จะแบบนำความรู้ตรงนี้ไปใช้ซึ่งตอบโจทย์ได้ดีค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ของสาขาวิชานี้
ใช่ครับ
ค่ะอืมค่ะอาจารย์คะแล้วอาจารย์มองภาพรวมของมหาวิทยาลัยเกิดของเรานะคะคืออาจารย์มองยังไงแล้วก็อยากเห็นมหาลัยของเราเนี่ยค่ะพัฒนาไปในด้านใดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะในอนาคตค่ะ
ในภาพรวมก่อนนะครับต้องใช้คำว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะฮะค่อนข้างที่เป็นมหาวิทยาลัยที่เป็น
ค่ะค่ะ
ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับแต่ว่าคุณภาพเนี่ยค่อนข้างคับแก้วนะครับด้วยคณาจารย์ด้วยอะไรต่างๆมากมายซึ่งจะเหมาะกับบริบทนะครับของคนรุ่นใหม่นะครับแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายตรงเนี้ยผมมองว่าเป็นมหาวิทยาลัยน่าจะมีคุณภาพอันดับต้นๆมหาวิทยาลัยเอกชนที่มีคุณภาพ
ค่ะ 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 ค่ะ
อันดับต้นๆของประเทศไทย
ค่ะ
นะครับถ้าแยกย่อยลงไปเนาะก็จะเป็นแบ่งได้หลายประเภทเลยแหละที่จะมาตอบโจทย์ว่าทำไมผมถึงใช้คำว่าคุณภาพ
ค่ะ
นะครับคณาจารย์แหละหนึ่ง
ค่ะ
นะครับคณาจารย์เป็น ผู้ทรงคุณวุฒิ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
นะครับที่น่าสนใจโดยเฉพาะหลักสูตรผมนะฮะหลักสูตร
ค่ะ
อื่นเนี่ยผมอาจจะมองไม่เห็นภาพว่าคณาจารย์เป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมค่อนข้างโอเคทุกหลักสูตรนะครับแต่โดยเฉพาะหลักสูตรผมเนี่ยนะฮะคณาจารย์ที่มาสอนเนี่ยจะเป็นคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอกเสียส่วนใหญ่
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
นะครับและก็ระดับศาสตราจารย์เกือบทั้งหมด นะครับและทุกวิชาที่ท่านมาสอนเนี่ยค่อนข้างโอเค
ค่ะ ค่ะ อืมมีความรู้ความสามารถ
นะครับใช่ฮะมีความรู้ความสามารถทุกท่านเลย
ค่ะ
นะครับทั้งมีชื่อเสียงระดับ international แล้วก็ระดับภายในประเทศ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งมหาลัยของเรานะคะก็มีท่านอธิการบดี
ใช่ฮะเป็นศาสตราจารย์ดรนายแพทย์
คุณ ค่ะ
กระแสเนาะสนวงศ์นะครับค่อนข้างมีชื่อเสียงมากๆนะครับแล้วก็ทีนี้คุณภาพสิ่งที่มาตัดสินคุณภาพในประเด็นที่2นะครับนั่นก็คือสิ่งอำนวยความสะดวก
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ค่ะอาจารย์
เมื่อกี้คณาจารย์
ค่ะ
นะครับแล้วก็สิ่งที่2ก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะไปจุดไหนนะครับแบบ ผมเข้ามาเนาะแล้วก็ใช้บริการประจำเนี่ยนะครับ
ค่ะ
Wi-Fi อย่างเงี้ย
ค่ะอาจารย์
นะครับค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็คอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยระบบสืบค้นอย่างเงี้ยนะครับค่อนข้างตอบโจทย์
ค่ะ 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 อืม
นะครับของนักศึกษารุ่นใหม่
ค่ะ
ซึ่งเป็น ต้องการความรวดเร็วต้องการความสะดวกอย่างเงี้ยมหาวิทยาลัยของเราก็ตอบโจทย์นะครับใช้คุณภาพลำดับที่2เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ข้อที่2เนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีสิ่งอื่นๆนะครับซึ่งโดยเฉลี่ยละกันนะครับต้องใช้คำว่าคุณภาพ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะเจ้าหน้าที่ทั้ง
ใช่ครับเจ้าหน้าที่บุคลากรสายสนับสนุนอย่างเงี้ยพร้อมให้บริการนักศึกษาทุกท่านนะครับ
ค่ะใครมีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะมาขอคำแนะนำอะไรได้
ใช่ ครับ
ค่ะค่ะ แล้วก่อนหน้านี้นะคะท่านอาจารย์ก็เคยสอนอยู่คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเกริกของเราด้วยค่ะลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์นะคะที่จบไปหลายๆท่านก็ไปประกอบอาชีพนะคะหน้าที่มีหน้าที่การงานที่มั่นคงเยอะแยะเลยค่ะค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะอาจารย์อรุณเนี่ยค่ะท่านก็ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ที่อายุน้อยที่สุดของมหาวิทยาลัยเกริกของเราในขณะนั้นด้วยค่ะอาจารย์คะอาจารย์กลับมาเยี่ยมเยียนมหาวิทยาลัยครั้งนี้นะคะมันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างคะ
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับตั้งแต่ก้าวเข้ามานะครับก้าวแรกนะครับนั่นก็คือตัวอาคารสถานที่
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งแปลกตาไปจากเดิมนะครับที่ผมเคยเข้ามาศึกษาเนี่ยที่มหาวิทยาลัยเกริกนะครับนั่นก็คือตึกนะครับโอ้โหทันสมัยมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับนอกจากตัวอาคารแล้วนะครับภายในตัวอาคารอีกทีนี้สิ่งอำนวยความสะดวกระบบคอมพิวเตอร์ผมเข้าไปใช้ห้องสมุดโอ้โหทันสมัยนะครับสืบค้นได้รวดเร็วมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะอาจารย์
นะครับแล้วก็มีระบบ วารสารที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์จากเดิมที่ผมค้นแบบที่เป็นกระดาษเป็นตัวเล่มนะครับปัจจุบันมีแบบที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น
ค่ะอาจารย์ ค่ะ อืม
นะครับซึ่งตอบโจทย์ตรงนี้มากอันนี้ตัวอาคารและภายในอาคารนะครับและสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆเช่น
ค่ะอาจารย์ ค่ะ ค่ะ
โรงอาหาร
ค่ะ
นะครับทันสมัยมากขึ้นมีร้านค้าที่สวยงามมาก
ค่ะ
นะครับและตัวร้านอาหารเองเนี่ยก็ทำอาหารน่าอร่อยน่าทานมากขึ้น
อืมค่ะ ไปทานมาหรือยังคะ
ไปทานเรียบร้อยแล้วครับอร่อยนะครับแล้วก็
อืมค่ะค่ะ
ร้านกาแฟ
ค่ะอาจารย์
นะครับมีหลายร้านเลยนะครับตั้งแต่หน้ามหาวิทยาลัย
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งไปชิมมาแล้วไปทานมาแล้วอร่อยนะครับรวมไปถึงด้านหลังของมหาวิทยาลัย
ค่ะ ค่ะอาจารย์ ค่ะ
นะครับร้านกาแฟก็อร่อยเช่นกันไปทานมาแล้วแล้วก็ไปชิมมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะเราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะทานข้างหน้าหรือข้างหลังไปประชุมกันได้ที่นั่นมีโต๊ะเก้าอี้พร้อม
นะครับ ใช่ครับ ใช่ๆพร้อมครับเห็นนักศึกษาไปนั่งเต็มเลยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
นะฮะแล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือสถานที่จอดรถ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
นะครับเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งจากเดิมตอนสมัยที่ผมเรียนอยู่เนี่ยนะครับสถานที่จอดรถค่อนข้างจำกัดนะครับแต่ปัจจุบันพื้นที่โล่งมากนะครับสามารถจอดรถแล้วก็รองรับรถได้ปริมาณมาก
ค่ะ ค่ะอาจารย์ ค่ะ อื
นะครับ
มค่ะอืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แปลกตาเลยนะฮะนั่นก็คือ
ค่ะ
นักศึกษา
ค่ะอาจารย์ค่ะ
นะครับ ปัจจุบันนี้แบบมหาวิทยาลัยของเรามีความเป็นใช้คำว่า
นั่น
international นะครับหรือนานาชาตินะครับนักศึกษาต่างชาติค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากเดิมสมัยที่ผมศึกษาอยู่เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นนักศึกษาไทยนะครับมีนักศึกษาต่างชาติบ้างเล็กน้อย
ค่ะ อืม
นะครับแต่ปัจจุบันนักศึกษาต่างชาติเดินชนไหล่กันหมดเลยนะครับมหาวิทยาลัยเราอินเตอร์มากนะครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะอืมค่ะ
แล้วก็ด้านอื่นๆอีกเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับผมกลับมาคราวนี้
ค่ะค่ะ
ไม่คุ้นหน้าเลยครับมีแต่เจ้าหน้าที่ท่านใหม่ๆด้วยนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะอืม
เจ้าหน้าที่ท่านเดิมบ้างนะครับที่ยังคุ้นเคยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะอืมค่ะ
ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากนะครับ
ค่ะบรรยากาศคึกคักไหมคะ
ใช่ครับคึกคักเลยนักศึกษาจีนเยอะมากนักศึกษาต่างชาติเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงนักศึกษาที่มาศึกษาในหลักสูตรที่เป็นอิสลามศึกษานะครับหรือเป็น
ค่ะ
หลักสูตรที่เป็นภาษาจีนนะครับนักศึกษาจีนค่อนข้างเยอะ
ค่ะอาจารย์ ค่ะอืมเข้ามาแปลกตาเลย
นะครับ แปลกตา
<chuckles> ค่ะก็สุดท้ายนะคะอาจารย์ก็คือบุ๋มก็อยากจะให้อาจารย์นะคะช่วยฝากแง่คิดให้น้องๆที่กำลังมองหาสถานที่เรียนนะคะว่าให้มองที่มหาลัยเกริกของเราเป็นอันดับแรกอะค่ะอาจารย์ค่ะเชิญค่ะ
ครับ ก็ฝากน้องๆนะครับหรือพี่ๆนะครับที่กำลังมองหาสถานศึกษานะครับในอนาคตไม่ว่าจะเป็นของบุตรหลานหรือของตัวท่านเองนะครับตรงนี้ก็ฝากไว้ว่ามหาวิทยาลัยเกริกเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่มีคุณภาพนะครับที่เหมาะกับบุตรหลานของท่านนะครับ ถ้าหากน้องๆเนี่ยได้เข้ามาศึกษาที่มหาวิทยาลัยเกริกของเราเนี่ยนะครับคาดว่าไม่ผิดหวังนะครับสำหรับผู้ปกครองนะครับหรือแม้กระทั่งตัวท่านเองที่อยากต่อยอดทางด้านการศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านธุรกิจนะครับหรือทางด้านเกี่ยวข้องกับการศึกษาที่ หลายๆอาชีพนะฮะที่ต้องการเพิ่มคุณวุฒินะครับหรือต้องการนำคุณวุฒิเนี่ยไปใช้ประกอบอาชีพต่างๆเนี่ยมหาวิทยาลัยของเราก็ตอบโจทย์นะครับมีหลายหลักสูตรนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรภาษาไทยหรือหลักสูตรที่เป็นนานาชาตินะครับตรงนี้เราก็มีหลายหลักสูตร
ค่ะอาจารย์ ค่ะ ค่ะอาจารย์ ค่ะ
สำหรับ
ซึ่งตอนนี้นะคะอาจารย์ก็เราก็จะมีวิทยาลัยนานาชาติ
ทุกท่าน ครับ
วิทยาลัยนานาชาติจีนและภาษาและวัฒนธรรมค่ะแล้วก็วิทยาลัยนานาชาติอิสลามกรุงเทพด้วยค่ะซึ่งแล้วก็วิทยาลัยสื่อสารการเมืองด้วย
ครับโอ้โฮ ครับน่าสนใจ
ค่ะซึ่งนักศึกษานะคะสนใจหลักสูตรไหนเราก็มาเรียนได้เลย
ครับ
ค่ะ
น่าสนใจมากๆ
ค่ะแล้วอาจารย์จะลงต่ออีกใบไหมคะ
เบื้องต้นนะครับต้องดูระยะเวลาก่อนนะครับดู
ค่ะ ค่ะ
ช่วงเวลานะครับถ้ามีเวลาก็อาจจะต้องมาแน่นอนนะครับที่มหาวิทยาลัยเกริกของเรา
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
สุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดร.อรุณขยันหาค่ะที่ท่านได้สละเวลาอันมีค่านะคะมาเล่าประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตและก็ยังได้นำความรู้ที่ได้รับจากมหาวิทยาลัยเกริกของเรานะคะไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาของเราก็หมดลงแล้วดิฉันนางสาวธนาการพิษนอก
และผมอรุณขยันหา
ค่ะขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ติดตามพวกเราด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ